สวัสดีค่ะ ก่อนเข้าไปชมคลิป ฝากกดติดตาม ช่อง pang108 idea ด้วยนะคะ สำหรับเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นรูปทรงกล่องของขวัญนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้แป้งเคยทำไปแล้วนะคะ แต่เป็นกล่องขนาดเล็กค่ะ แต่คลิปนี้เราจะทำเป็นกล่องที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ โดยการใช้ลอตเตอรี่ ถึง 4 แผ่นด้วยกันค่ะ สำหรับลอตเตอรี่ 4 แผ่นนะคะ เราก็จะนำเขามาแปะติดกันนะคะ ให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ เราก็จะได้ลอตเตอรี่ 2 ส่วนค่ะ สำหรับการแปะลอตเตอรี่เข้าหากันนะคะ แป้งก็จะใช้เป็นเทปใสนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับลอตเตอรี่เข้าหากันค่ะ โดยการเราจะเริ่มจาก ที่มุมนะคะ มุมด้านใดด้านหนึ่งก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการพับครึ่งเลยค่ะ เพื่อเราที่จะหารอยของลอตเตอรี่นะคะ จากนั้นเราก็ พับแต่ละมุมเข้าหากันเลยค่ะ มาที่จุดกึ่งกลางเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เทปใสนะคะ แปะไปตรงกลางเลยค่ะ เพื่อจะยึดลอตเตอรี่ไม่ให้ขยับนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับลอตเตอรี่เลยค่ะ โดยการที่ พับมาด้านละครึ่งนะคะ ให้อยู่ในแนวกลาง เท่าๆกันค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้ รอยแนวเส้นแล้วนะคะ ที่เราจะมา พับเป็นกล่องค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหักที่มุมเลยค่ะ เขาก็จะมีรอยอยู่นะคะ เราก็จะหักที่มุมให้ได้ทุกๆมุมเลยนะคะ จากนั้นนะคะ มุมที่เราหักนี้ แป้งก็จะยึดเขาด้วย ปืนกาวนะคะ เราก็จะแต้มไปตรงที่รอยที่เราพับเลยค่ะ ทำแบบนี้ให้เหมือนกัน ทุกๆ4มุมเลยนะคะ เมื่อเราแต้มกาวทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กล่องของขวัญชิ้นแรกแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำกล่องชิ้นที่2กันค่ะ สำหรับกล่องชิ้นที่2นี้ เราจะทำขนาดเล็กกว่า กล่องชิ้นแรกนะคะ แป้งก็จะเล็มเขาออกไปประมาณครึ่งเซนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับมุมเข้าหากันค่ะ ทำแบบชิ้นแรกเลยนะคะ จากนั้น ลอตเตอรี่เราก็จะเหลือในส่วนที่เราตัดไปนะคะ เราก็เล็มออกให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับหารอยเข้าเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ทำการพับเข้ามุมทุกๆมุมนะคะ เหมือนกับกล่องชิ้นแรกเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำกล่องชิ้นที่2นี้นะคะ เราก็ทำแบบชิ้นแรกเลยนะคะ เพียงแต่ว่ากล่องของเราจะมีขนาดเล็กกว่าค่ะ เราก็จะยึดเขาด้วยปืนกาวนะคะ ทุกๆมุมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของกล่องชิ้นที่ 1 และชิ้นที่ 2 เราก็จะมี ใหญ่ 1 กล่องแล้วก็เล็ก 1 กล่องนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ใส่เหรียญโปรยทานได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำ ในส่วนของกล่องที่ใหญ่กว่า เข้ามาประกบกล่องที่เล็กเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ปืนกาวยึดเข้าติดด้วยกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เป็นการตกแต่งริบบิ้นแล้วค่ะ สำหรับริบบิ้นก็คือขนาด 1 เซนติเมตรนะคะ แป้งก็จะตัดแบ่งเขานะคะ ให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะ โดยการแบ่งครึ่งไปเลยค่ะ ขั้นตอนในการตกแต่งริบบิ้นก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะติดโบเลยค่ะ โดยการใช้ปืนกาวนะคะ จากนั้นเราก็นำโบประดิษฐ์มาติดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเหรียญโปรยทานทรงกล่องของขวัญนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่องแป้ง108 idea ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ